ผมว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยจะต้องรู้นะครับทำไมถึงต้องดองกล่องจากกิจกรรมนะครับ พวกเอ่อ Time Space นะครับ Guild Expedition นะครับ หลายๆคนก็น่าจะคงเคยได้ยินหลายๆคนเนี่ยพูดออกมากันแล้วนะครับ แล้วคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ได้เป็นการเฉลยทั้งคนที่รู้แล้ว แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้รู้นะครับก็ได้ฟังกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับคุยกันด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันเลย เออ เดี๋ยวขอฝากสปอนเซอร์ใจดีก่อนละกันนะครับผม ก็สปอนเซอร์นะครับร้าน Junebiko นะครับรับเติมเกมมือถือเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมเกมที่ร้านไหนดีนะครับ ก็ฝากร้าน Junebiko ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมเอาเป็นสักหนึ่งทางเลือกนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยทั้ง ไอ ดี Pass ยู ไอ ดี นะครับแบบคนรับมีหมดเลยนะครับโอเค เราเข้าเนื้อหาในคอนเทนต์นี้กันเลยละกันนะครับผมตอนนี้นะครับพอนเทล่าเซิร์ฟหนึ่งนะครับหรือว่าเซิร์ฟแรกที่เปิดมาเนี่ยเลเวลโลกก็อยู่ที่เลเวลเจ็ดสิบห้า แล้ว อีกไม่กี่วันนะครับเลเวลโลกเนี่ยก็จะอัพมาเป็นเลเวลแปดสิบ แล้วนั่นเองนะครับก็เลเวลเอ่อแปดสิบเนี่ยวันที่ แปด นะครับอีกไม่กี่วันแล้วนั่นเองนะครับตัวละครของเรานะครับก็จะสามารถเลเวลได้สูงสุดที่เลเวลแปดสิบแปด เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเลเวลก่อนที่จะเลเวลแปดสิบแปดเนี่ยก็จะมีระบบเพิ่มขึ้นมามากมายเลยหนึ่งในระบบนั้นนะครับนั่นก็คือระบบ Medal นั่นเองนะครับผมระบบ Medal เนี่ยก็จะปลดล็อกมาครั้งแรกนะครับสี่อันตอนเลเวลแปดสิบห้านะครับผมมี Max เอช พี Def นะครับบวกเลือดตรงๆ อันนี้เป็นของสัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วก็อันนี้จะบวก P Attack นะครับผมอันนี้ก็จะบวก P Damage นะครับแล้วก็จะปลดล็อกอีกครั้งหนึ่งก็ตอนเลเวลแปดสิบเจ็ด สองอันนะครับแล้วก็อีกสองอันก็จะเป็นตอนเลเวลแปดสิบเก้านะครับเป็น พี วี พี Damage เออก็เยอะมากๆเลยทั้งนี้ทั้งนั้นเลยพวก Medal เนี่ยอัพยังไงนะครับตัวเกมไม่ได้บอกไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยว่าเฮ้ยคุณจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะครับเอออันนี้เป็นข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับถ้าหากว่าเข้าเซิร์ฟเวอร์ global แล้วมีการปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะครับก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลย แต่คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเปิดเทียบกันได้นะอ่าโอเคครับในการอัพ Medal เนี่ยนะครับวิธีการอัพเนี่ยเราจะต้องใช้วัตถุดิบ สาม อย่างนี้นะครับ อันนี้ต้องตัดมาที่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยมันยังไม่เปิดอันนี้ให้เราซื้อนะครับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยนะครับก็เปิดอันนี้เข้ามาแล้วนะครับสามสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญหรือว่าเป็นวัตถุดิบในการอัพ medal นั่นเองนะครับมีหยดน้ำนะครับมีดอกไม้มี snowflake ซึ่งในการอัพ medal พวกนี้นะครับเราจะต้องใช้วัตถุดิบ สาม อันนี้ในการอัพแต่ละอันเนี่ยก็จะอัพไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปในที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ว่าทำไมเราถึงจะต้องดองกล่องคนอื่นเขาดองกันทำไมนะครับไอ้พวกดอกไม้หรือว่าหยดน้ำนี้นะครับเรากดตรงได้รับนะครับเราจะสามารถได้รับจาก Guild Expedition แล้วก็ Time Space นั่นเองนะครับก็จากการเปิดกล่องนั่นแหละนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาลงลึกกันอีกนิดนึงนะครับหยดน้ำนะครับ Snowflake แล้วก็ดอกไม้สามารถที่จะอัพขั้นได้นะครับในขั้นแรกเนี่ยเราจะสามารถอัพ Medal ที่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบเก้าเลยนะครับเอ่อแต่ว่าถ้าหากว่าเราอยากจะอัพอีกนะครับเราจะต้องใช้พวกนี้เนี่ยนะครับมาผสมกัน ห้า ชิ้นต่อ หนึ่ง อันนะครับแล้วก็จะสามารถอัพเลเวลยี่สิบจนถึงหกสิบได้นั่นเองนะครับระบบนี้นะครับใครที่มีงบเยอะนะครับก็จะเรียกได้ว่าฉีก damage ออกไปให้เห็นอย่างชัดเจนเลยในช่วงแรกมันอาจจะยังไม่ได้มากตอนช่วงเลเวลแปดสิบห้านะครับอาจจะมีแค่ พี เอ ที เค นะครับอาจจะมีเป็น damage ที่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วอาจจะมีสัตว์เลี้ยงนะครับที่บวกเลือดพอเลเวลแปดสิบเจ็ดขึ้นมานะครับก็จะมีการอ่าอัพเกราะนะครับเพิ่ม reduction แล้วก็จะมีเพิ่ม พี วี อี นะครับผมแล้วก็สุดท้ายเลเวลแปดสิบเก้านะครับเพิ่ม พี วี พี ในส่วนนี้นะครับใช้ Snowflake ในการอัพ พี วี พี นะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะตีคนนะครับรับ damage ได้ดีขึ้นมาอัพตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก็ต้องรอเลเวลแปดสิบเก้าเลยตัวนี้เห็นได้ชัดเลยนะใครที่มีงบที่จะสามารถซื้อเอ่อ Snowflake นะครับที่เป็นแมวเนี่ยก็สามารถนำมาอัพตรงนี้ได้นะครับวัตถุดิบในการอัพเนี่ยมันไม่ยุ่งยากนะครับแต่ว่าสิ่งที่ แต่ว่าการที่เราจะได้มาเนี่ยมันง่ายหรือว่ายากขึ้นอยู่กับ Server Global จะมีกิจกรรมอะไรมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับผมสุดท้ายเนี่ยก็เป็นของสัตว์เลี้ยงนะทุกคนเนี่ยจะมีเขียนบอกเลยว่า Effect Medal มีผลกับสัตว์เลี้ยงเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอ่านกันดีๆก่อนนะครับระมัดระวังนะครับอย่าให้พลาดเหมือนกับอันนี้นะบางคนเนี่ยอัพอันนี้ไปโดยที่ไม่ได้อ่านเลยนั่นเองนะครับ <coughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับการที่เราจะดองหรือว่าไม่ดองนะครับขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเลยนะครับแต่ว่าผมแนะนำให้คุณผู้ชมดองนะเพราะว่าอย่างน้อยเราไม่รู้ว่าเซิร์ฟ Global เนี่ยมันจะมีการอัปเดตอะไรเข้ามานะครับกิจกรรมดีหรือว่าไม่ดีจะต้องเติมไหมนะครับต้องเติมเยอะหรือเปล่านะครับการดองนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันพอเปิดมาแล้วนะครับสุ่มออกมาได้อะไรก็สามารถที่จะเอาไปอัพให้ตัวเราเก่งขึ้นนะครับเพราะว่า Medal เนี่ยทำให้ตัวเราเนี่ยเก่งแบบก้าวกระโดดเลยนะครับคุณผู้ชมใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับแชร์ให้กับคนในกิลด์เพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยไม่ดองไม่ได้สำคัญที่สุดแล้วนะครับในช่วงเลเวลแปดสิบห้านี้นะครับแล้วก็หลักการในการอัพเนี่ยทุกคนมันไม่มีอะไรซับซ้อนมากในการอัพ Medal เมื่อกี้นี้นะครับใครที่มีอะไรต้องการอะไรก็อัพสิ่งนั้นใครที่มีงบน้อยอาจจะเก็บ Snowflake ไว้อัพ พี วี พี ก็ได้นะครับก็ลองวางแผนกันดูเลยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าหากว่ามีประโยชน์กดไลค์กดติดตามด้วยกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมเอาละผมเอ็มจากช่อง โฟร์ เอ็ม Channel ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับตอนนี้เอ่อตีสองแล้วนะครับง่วงมากดูตาเนี่ย บ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยครับที่รับชมคลิปจนถึงตอนนี้ขอบคุณครับ